Hey guys วันนี้เราอยู่กับคุกกี้รสช็อกโกแลตนะ ว่า คุกกี้ของฉัน คุกกี้ของผมก็จะมีประมาณนี้ ข้างล่างก็เป็นระดับ epic หมดเลย ผมไม่มีอะไรอะไม่ได้รับ ตัวอะไร คุกกี้รสทุเรียนหนามแหลม คุกกี้ เผ็ด เผ็ดอะไรไม่ใช่ คุกกี้รส ดะโชดะครีมโซดา ต้องเปิด โอเคได้เวลาเริ่มเล่น เล่นดีทุกคน ดูดิจะจับคู่ได้เจอกับใคร เท่าเท่ากันอยู่นั่นเนี่ย
ฮัลโหลครับพี่ท็อปหรือเปล่าครับ วันนี้ผมเอ่อช่วยจับผู้บุกขันนะครับจะ อ่าเอาเด็กเข้าชิง
ให้เริ่มดิ
วอลเลย์บอลครั้งที่สิบแปดนะครับ อ่าบอส
ในนี้ผมเก่ง เก๋าสุดเลยแหละ
ระเบิดระเบิด
เก๋าสุดสิบเพราะแม่งเป็นเพื่อน ข้าม คิงคองนักกล้ามป่าใหญ่แห่งป่าใหญ่
ผู้ที่เก็บผู้ห้ามเรียนที่เกี่ยวกับอะไรนั่น
ระวัง ระวังระวังระวัง ภาพไหมภาพ
ใช่ ที่ไปที่ที่ไปขาย อ่าเอาสิบแปดเนี่ยที่ว่าสิบแปดลงเนี่ย
อันนี้ซ้ำ ไอ
สิบเก้ามันก็งานนะไงงานไอ้ไอ้เก้าอยู่เนาะ
ไอตรง ไอมีของซ้ำด้วย แต่ก็ใช้ใช้ไปก่อน
ที่แล้วที่สิบแปดเนี่ยที่ว่าสอบเสร็จก็พาน้องไป
เอ้ยก็เลื่อนเอาไปเลื่อนขั้น
ธนาคารเอาแค่นี้เลย
เจ๋ง
โอเคโอเคงั้นเสร็จธุระเราไปที่ที่ก่อน แล้วก็หาหนังสือไป ห้า
เปลี่ยนกันหน่อย อัปเกรดด้วย อัพด้วยอัพให้หมดเลย อัพเป็นขั้นสาม อันนี้เอาไปเลื่อนขั้นเลย ข้าวสาลีไป เลื่อนขั้น เย็ด เจ็ด กิจกรรมอีกแล้ว เรา ทำอะไรได้อะเนี่ย รวมอุปกรณ์ สามารถระดับ คอมมอนอีก ถ้าใช้ อุปกรณ์ เอาเป็นนิดหน่อย ไหนเทียบกับของเก่า ถ้าของเก่าเก่งกว่า ของ อาจจะอาจจะชนะของเก่าได้เลย เดี๋ยวผมใช้ของเก่าก่อนเพราะมัน damage เยอะกว่า อัพไปหน่อย โอเค เจ๋ง ผมน่าจะเป็นพวกอ่อนสุดแล้วตอนนี้ ดูดิ ดูดิ ดูคนตรงนี้ดิ คิงคองกล้วย ระวังบอส รู้กัน ได้มันตายแล้ว เจ๋ง ได้กล่อง กล่อง ดูกันได้ไหม อย่า หมด แต่ยังไม่หมดเอ้ยได้สีฟ้าดาบสีฟ้า เจ๋ง เค เค อัปเกรดกันหน่อย ขอพอ จัง เจ๋ง สูงสุดได้อะไรอ่ะ สูงสุดก็จะได้ จี เอส เงินอย่างเยอะเลยอะแทบแรกจะว่ารวยเงินมากเลยด้วย ด้วยดูตรงนี้เดี๋ยวดูดูเลยนะ ใช่ไหมอ่ะเดี๋ยว รวยอะไร ไปดูแมวเหมือนเดิมไหม โอเคแมว ขอแมวทีขอแมวขอขอเป็นแมวแมวขนมปัง โอ้โหดูเพชรดิ ขั้น เลเวลขั้นต่ำลบสอง ผิดนะครับเป็นยู จะได้ไหมวะ คุกกี้หรือข้าวสาร อันนี้แหละ ใช้ได้ลุย เอ้ยกดผิด ตุ้ม กิบิ ทอเลต คุกกี้นักกล้าม คุกกี้และนักกล้าม สุ่มตู้ดีดิ มันเป็นการสุ่มดีดิ ไป นี่ผมทำรูปดาวไว้แล้ว มาสุ่มใบแกแทนก็ได้วะ ดวงโคตรแย่ อะไร อยากเล่นขั้นเหรอ ได้ มีไหวเพิ่มเข้ามา เออไม่ได้ เป็นเป็นเปลี่ยน ไม้โง่ก่อนก็ได้ อืม ภารกิจ เจ๋ง โอเค ทำไมฉันกลัวเหรอ ความมืดที่กำลังเข้ามา ความมืดที่กำลังเข้ามาแล้ว ฉันไม่เคยยอมถูกหัวขาด พลังอันยิ่งใหญ่มาพร้อมกับราคา ต้องสู้เอาชนะได้ อันนี้ซ้ำ อันนี้ซ้ำ หักหลัง หักถูกหักหลังเหรอเมื่อกี้ อ่านไม่ทัน อ่านไม่ค่อยทัน มาเล่นโหมดลิงอีกรอบ ลิงชิงบอล เวลาลิงชิงบอล ดูดิไม่นั่งรอเลยน่ะ ไม่ทำ โอเค ผมไม่อ่อนสุด ถ้าชนะเราจะได้รถกล้วย ใครมัน มอง ไม้ เล่นอีกรอบ เฮ้ย ไหนดูดิใครมาบ้าง อันนี้ผม เดี๋ยวนะนั่นมันคนเดิมไม่ใช่เหรอ กลุ่มเดิมเลยยะ เลือดผมอาจจะน้อยแต่ แต่ damage ก็เยอะนะ เผ่าพันธุ์เดิมสายพันธุ์เดิม แถมรอบนี้ผมเป็น player สี่ด้วย จบก่อน เดี๋ยวจะไป